นี่ น้องออนนะครับอยู่ที่ไหนครับ
อุบลราชธานีค่ะ
อุบลราชธานีนะครับที่
ที่อำเภอโพไซค่ะ
โพไซนะฮะนี่ก็คือคุณทรงนะครับนี่วิธีสาธิตการใส่ปุ๋ยแผ่นกับนาข้าวนะครับอ่ะนี่ครับโยนเลย
ครับผม
เนี่ยไร่หนึ่งก็ประมาณสิบห้าแผ่นเนี่ยต้องโยนทีละแผ่นครับ โยนทีละแผ่นแล้วขว้าง ใช้ขว้างขว้างแบบ เฟี้ยงไปเลยอย่างนั้นแหละครับนั่นน่ะเฟี้ยงไปเลยอย่างนั้นแหละ นะครับ นี่นับเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปนะครับพอเขาโดนน้ำนี่เขาก็จะละลายไปเอง นี่นะครับง่ายๆนี่ง่ายๆ นะครับแล้วก็พอ นั่นปุ๊บก็เอาปุ๋ยน้ำฉีด
อ่าทั่วเลยครับ
โอเค ครับเรียบร้อยเหนื่อยไหมครับขว้าง
ดีได้ได้กำลังแขนครับ
ได้ออกกำลังนะครับ
ได้ออกกำลังกายด้วยแล้วก็ได้ประโยชน์กับต้นข้าวด้วย
แล้วง่ายมากเลยนะครับแต่ก็ใช้ปุ๋ยน้ำฉีดนะครับ
และง่ายครับ
อ่ะอีกแปลงหนึ่งนี่แปลงนี้ นะแปลงนี้ก็ดินจะดีกว่าข้างล่างนะครับ โตเร็วมากนี่ใช้ปุ๋ยน้ำไปหนึ่งครั้ง นะครับสังเกตใบจะแข็ง นะพอพอโยนไปปุ๊บเขาลงน้ำเนี่ยมันก็จะกระจาย เดินมาตรงนี้ด้วยเดินมาตรงนี้ นะครับน้ำเขาจะไปทั่วถึงกันนะครับไม่ต้องห่วง อ่าครับ ตรงใกล้ๆนี้ด้วยครับใกล้ๆนี้ตรงนี้ ริมๆเนี่ยอ่านั่นแหละ นะครับช่วงนี้ก็ฝนตกเยอะนะครับ สังเกตใบนะครับใบจะแข็ง นะครับใบตั้งเนี่ยนะฮะแล้วก็ต้นแข็งแรงไม่ล้ม นะครับเป็นไงครับรู้สึกว่ายังไงบ้างถ้าเทียบ ฮะคุณอ่อนครับ
ปีนี้ก็ดีค่ะ ดี ดีขึ้นเยอะเลย
ดียังไงครับ
ปกติถ้า ถึงหน้าจะตั้งท้องข้าวจะล้มหมดนะคะ
อ๋อ
แต่ปีนี้ไม่ล้มค่ะ
ตั้ง
ใบแข็ง
ใบแข็งใบตั้งนะครับ
ลำต้นแข็งแรงค่ะ
นะครับเนี่ยจับดูนะครับใบแข็งใบตั้งนะครับ นะก็เริ่มออกรวงแล้วนะครับไม่ล้มนะ
ค่ะกำลังตั้งท้อง
ส่วนใหญ่ข้าวถ้าเกิดใช้ปุ๋ยเคมีนี่จะล้ม
ล้มค่ะ
ล้มนะครับนี่ไม่ล้มตั้งนะครับแล้วก็เวลาออกรวงนี่จะออกรวงเยอะ
เวลาฝนมาเยอะๆ เหมือนช่วงนี้ล้มหมดเลยค่ะทั้งฝนทั้งลม
ประมาณสิบแปดเมตรค่ะอาจารย์
ฝนมาลมแรงๆก็ไม่ล้ม
ตอนนี้ไม่ล้มค่ะ ไม่มี ล้มเลยค่ะ ตลอดทั้งไร่
หนึ่งแปลงนี้ประมาณ ประมาณ
ครับ นี่ระยะเวลาเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย ตั้งแต่เริ่มปลูก ระยะเวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ย
มันจะเดือน
กี่เดือนสามเดือน
น่าจะประมาณสามเดือนนะคะ
สามเดือนนะครับ
ค่ะ
แข็งเดียวนะใบเบยสวย นะไม่ล้มไม่สลัดนะครับเนี่ย
แข็งต้น ต้นไม้แข็งมากเลยมัน
รากจะลึกมากนะครับตัวนี้ พอไม่ล้มนี่ก็ถือว่า ดีเป็นสิ่งที่ดีเพราะถ้าล้มนี่บางทีหอยเชอรี่ก็มากินใช่ไหม หอยเชอรี่ก็มากินบ้างนะครับบางทีก็ทำให้ต้นตายบ้าง โอเคครับแผนก โยนปุ๋ยแผ่นเป็นไงครับ ตรงนี้ด้วยครับอย่าเพิ่งขี้เกียจนะครับ <laughs> กำลังออกแรง
มันออกกำลังกายดีแขนมันรู้สึกขัดขัดครับต้องไปทายา
โอเค โอเค โอเค
บีบีครีมนะ
อ่าโอเคครับอ่ะโยนไปอีกครับโยนให้ทั่ว ง่ายๆนะครับง่ายๆ โอเค